เชิญครับท่านครับหรืออาจจะไม่ติดใจแล้ว
ติดใจครับท่าน
ติดใจเนาะ
ครับ
ครับเชิญอภิปรายครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับผมวรภพวิริยโรจน์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ผมขออภิปรายไม่เห็นด้วยกับกรรมาธิการครับที่ปรับลดงบท้องถิ่นลง 1,398 ล้านบาทครับและก็ไม่เห็นด้วยกับที่กรรมาธิการไม่เพิ่มงบ 10,000 ล้านบาทให้กับท้องถิ่นในชั้นกรรมาธิการครับ ท้องถิ่นนะครับได้รับจัดสรรงบประมาณน้อยลงมา2ปีติดต่อกันแล้วนะครับ คือตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้นะครับที่รัฐบาลบังคับให้มีการลดภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างลงแต่ไม่ชดเชยรายได้ให้ครับ ทำให้รายได้และถ้าไปดูสัดส่วนรายได้ของท้องถิ่นกับรายได้รัฐบาลนะครับก็คงที่อยู่ที่ 29% เนี่ย3ปีแล้วนะครับคือไม่เพิ่มขึ้นเลยตั้งแต่รัฐบาลคสช.ด้วยซ้ำนะครับ ในขณะที่รัฐบาลส่วนกลางนะครับออกพรก.กู้เงิน2ฉบับ 1.5 ล้านล้านบาท แต่ว่าลดงบประมาณของท้องถิ่นลงปีนี้ 73,000 ล้านครับ ต่อเนื่องจากปีที่แล้วครับลดไปแล้วอีก 8,200 ล้านบาทครับในปีงบ64นี่ยังไม่รวมที่รัฐบาลส่วนกลางนะครับประมาณการรายได้ท้องถิ่นที่จัดเก็บได้เองเนี่ยเกินจริงมาตลอด 10-15% ทุกปีนะครับ แล้วก็งบอุดหนุนที่เต็มไปด้วยงบฝากแล้วก็งบอุดหนุนเฉพาะกิจที่รัฐบาลต้องการครับ ดังนั้นเนี่ยครับการที่กรรมาธิการปรับลดงบประมาณของท้องถิ่นลงนะครับ ยิ่งซ้ำเติมภาระและหน้าที่ของท้องถิ่นในการจัดการกับโควิดอย่างเดียวดายในตอนนี้ครับ ผมอยากยกตัวอย่างครับ ถ้าอยากจะลดการติดเชื้อของโควิดได้จริงนะครับ ปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือการตรวจเชิงรุกครับ ถ้ายึดตามที่ WHO กำหนดนะครับ ตัวเลขของการผู้ติดเชื้อต่อการตรวจเนี่ยครับมันต้องน้อยกว่า 5% ถึงจะลดการควบคุมได้ ซึ่งถ้าประเทศไทยวันนี้คำนวณออกมาเนี่ยครับมันต้องตรวจเชิงรุกกันถึง 400,000 รายต่อวัน นี่คือให้เห็นครับว่าถ้าเราไปพึ่งบุคลากรสาธารณสุขอย่างเดียวครับมันไม่มีวันจะเกิดขึ้นได้ในการตรวจที่ปริมาณขนาดนี้ครับมันต้องพึ่ง หน่วยงานของท้องถิ่นเข้ามาด้วย ซึ่งนั่นหมายถึงอะไร มันต้องมีงบครับมันต้องมีอุปกรณ์แอนติเจน PPE ค่าเสี่ยงภัยให้กับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นครับ แล้วก็รวมถึงค่าใช้จ่ายในการทำโรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอย เจ้าหน้าที่หรือแม้แต่กระทั่งการกำจัดขยะติดเชื้อนะครับ ค่าเสี่ยงภัยของเจ้าหน้าที่ในการจัดการขยะของท้องถิ่นนะครับก็ควรจะได้จัดสรรจากรัฐบาลอันนี้นะครับที่ทำให้ มันต้องเปลี่ยนวิธีคิดครับว่าท้องถิ่นเนี่ยควรจะเป็นหน่วยงานหลักในการรับมือกับโควิดครับ ที่ว่าทั้งตรวจเชิงรุกคัดกรอง เป็นหน่วยงานในการกระจายยากระจายวัคซีนเพื่อให้ถึง ชาวบ้านมากที่สุดครับ ดังนั้นครับ ผมจึงขอ คืออยากจะให้รัฐบาลเนี่ย ลดละเลิกครับในการกระจุกงบกระจุกการตัดสินใจไว้ที่รัฐบาลส่วนกลางครับ แล้วก็ทิ้งท้ายว่าให้ประชาชนพิจารณาครับ คือผู้แทนจากทุกพรรคการเมือง อภิปรายทุกครั้งครับสนับสนุนการกระจายอำนาจครับ แต่พอถึงเวลาที่จะต้องลงมติสนับสนุนการกระจายอำนาจเพิ่มงบให้กับท้องถิ่น 10,000 ล้านบาทนะครับก็กลับทำตรงกันข้ามกับการกระจายอำนาจนี้ มันช่างย้อนแย้งครับ จึงขออภิปรายยืนยันครับไม่เห็นด้วยกับการที่กรรมาธิการลดงบท้องถิ่นลง 1,398 ล้านบาทและไม่เห็นด้วยครับที่กรรมาธิการไม่เพิ่มงบให้กับท้องถิ่นและขอคำชี้แจงจากกรรมาธิการด้วยครับขอบคุณครับ